พอเวลาเราจะใช้ไฟผ่าหมากเนี่ยเราก็แค่กดซ้ายแล้วก็กดขวานะนี่นะมันก็จะติดทั้งคู่แบบนี้นะ นี่นะ แล้วก็เจ้าตัวรีเลย์เนี่ยก็สามารถปรับให้มันกระพริบเร็วได้นะเดี๋ยวจะลองปรับให้ดูก็แล้วกันนะ นี่นะ ก็